วันนี้นะคะเรากำลังต่อแถวจะไปที่ ศาลเจ้าป่าไผ่ระยอง พาชินุกไปดูป่าไผ่จ้า อีก4 นาทีรถถึงจะมา
เยอะแล้วอ่ะน่าจะต้องรอนาน
อุ๊ยมาแล้ว
สำหรับการมาป่าไผ่นะคะ เราไปกันช่วงเช้า คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ สามารถหามุมถ่ายรูปได้ง่ายๆเลยค่ะ
โอ้ยก็คืออ่านไม่ออกแม่ อ่านยังไงอะเพื่อน อ่ะ
อ้าวทำไมมันไม่เป็นอ่ะ
ไหนดูดิ เขาเขียนไม่สวยเด้อ about อะไรเด้อ about อะไรเด้อ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
about อะไรเด้อ
โอ้โห
อะไรอะ ability อะไรเงี้ย เมื่อกี้
ขออันนี้ดีกว่า
ก็อยากจะรีวิวแอปนะคะ แต่
เอาอ่านไม่ออก
ไม่น่ารอด
อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ที่นางอยากกินอ่ะ
เป็นสตรอเบอรี่มันไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันหอมมากเลย
เราขอเดินไปด้วย
มันหอมมากเลยน่าจะใส่สีใส่กลิ่น
ไหนขอดม จริงเหรอ อร่อยไหม
อร่อยกว่าที่ไทยเยอะ แป้งมันหนานะแต่ว่าแบบ มันนุ่มมากเลยอะ
เป็นสตรอเบอรี่ที่เราซื้อจากร้านข้างทางธรรมดามากๆเลยค่ะ
อร่อย
มันหอมหอมอ่ะ
มันหอมอะ
จบการรีวิว
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดน้ำใสกันค่ะ แต่ว่า <laughs> ดูทางสิคะ เราเลือกที่จะมารถเมล์ค่ะ แล้วก็ลองดูทางใหม่ๆกัน
OMG ตายแน่ๆชินุกสถานที่ชื่อดังดังที่ไหนวะเนี่ย
มันคือสถานที่ชื่อดังจริงๆที่แบบว่าคนเยอะมากก็คือวัดน้ำใสแต่ดูดิไม่มีสักคนใครไม่มาเรามาค่ะ
เรามา เออสู้เขาเว้ย
นี่ค่ะระหว่างทางเดินเราก็จะมาโอ้โหมันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะ มันก็คือ ปูอัดไม่ใช่ปูอัดมันคืออะไรอ่ะปู ในราคา100 เยนเพราะว่าแลกมาเพราะว่า ไม่มีเงินก็เลยต้องไปแลกซูเปอร์
ไม่มีเงินแล้ว
โหพี่เขาถอยกลับแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ตายแน่ๆ
108 เยนประมาณกี่บาท 25
30
กินปูไปด้วย เหมือนมีอะไรข้างในด้วยอะ
ซอส
อร่อยดี รอดก็รอด ใครกระจอกเราก็กลับแค่นั้นเองค่ะ ฮัลโหล เหมือนจะรอดอะ คนเยอะแล้ว มีทางด้วยสวยด้วย อ่ะ นี่ไกด์เขาพามา มันจะดีแล้ว มันจะสวยแล้ว โอเค
สำหรับใครนะคะที่ต้องการชมวิวประมาณนี้ ลองคอมเมนต์ติดต่อสอบถามไกด์ของเรามาได้เลยนะคะ
คนนี้หล่อดี
อ่ะ โอเค อ่ะ
ไป
ที่นี่นะคะถึงคนจะเยอะคึกคักมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการมาถ่ายรูปหาจังหวะดีๆ ได้รูปกลับไปแน่นอนค่ะ แต่เป็นปกติค่ะ เวลาไปต่างเมือง บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพง และทางเข้าวัดเสาแดงนี้นะคะ ก็จะมีร้านปลาไหลย่างอยู่ร้านหนึ่งที่ค่อนข้างชื่อดังนะคะ เขาก็จะมาย่างปลาไหลกันหน้าร้านเลยค่ะ ลองไปชิมกันค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราอยู่ที่โอซาก้าในย่านโดทงบุรินะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆในยามค่ำคืน แต่ว่าช่วงเช้าก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ และที่นี่ก็คือเยาวราช
เอาหมึกจริงหรือหมึกปลอมคะ เอาหมึกจริงหรือหมึกปลอม
ถึงเราจะไม่ใช่หมึกแต่เรามือปลาหมึกนะ
ร้อนเหมือนจะแบบเดือดก่อนในปากอะ
ไปต่อกันค่ะ แกเราลืม
ตึงกับดักค่ะเกี๊ยวซ่า
เรา
Oh, my dear, please would you be mine? We could do what love is all about.
รอลูก รอลูกไปเล่นม้าหมุนไม่อยากเล่น
จริงๆเราสองคนต่างกันมากๆเลยละค่ะ นุกเนี่ยกลัวเครื่องเล่นมากๆ ส่วนหญิงชอบมากๆนะคะ สามารถที่จะวางแผนเล่นครบทุกอย่างเลยค่ะ
เรากรูปนี่มันคือเครื่องเล่นของเรา
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวไปเที่ยวเมืองฮอกวอตส์กันค่ะ และในที่สุดนางก็ได้เล่นจ้า
มารับลูกค่ะลูกไปโรงเรียนฮอกวอตส์มาเป็นไงบ้างคะ
เหงือกเหินเลยค่ะ กำลังจะเดินกลับบ้าน
บ้านฮอกวอตส์
ตอนกลางคืนก็จะมีโชว์ที่ปราสาทด้วยนะคะ
Come on, take my hand. Hufflepuff, yeah!
Gryffindor, thank you.
Blimey.
Wow, beautiful. The Yule Ball.
Thank you.
ถึงจะโตขึ้นมากแค่ไหนแต่สวนสนุกก็ยังสนุกสำหรับเราเสมอเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเลือกไปเมืองนิอิกาตะเป็นเมืองแห่งสาเก เราจะไปดูการผลิตเหล้าญี่ปุ่นกันค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นการเก็บหิมะไว้แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิค่ะ สาเกนะคะก็เกิดจากการหมักของข้าวค่ะ แล้วก็ผ่านการหมักในรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติหรือว่ากลิ่นที่แตกต่างกันค่ะ ที่นี่นะคะเราสามารถทำสาเกเป็นของเราเองได้ค่ะ พอครบ1ปีเขาก็จะจัดส่งไปให้ที่บ้านเราเลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้นะคะมีหลายแบบมากๆเลยค่ะ ทั้งมีแอลกอฮอล์หรือว่าไม่มีแอลกอฮอล์ แอบบอกนะคะ ที่นี่มีให้ test ด้วยละค่ะ กับบรรยากาศเย็นๆ โอ้โห จะบอกว่าฟินมากๆค่ะ อันนี้นะคะก็ไม่กล้าถ่ายมาเยอะ แต่ว่าแอบเก็บมาฝากค่ะ เป็นบรรยากาศของการรับประทานอาหารแบบสไตล์โฮมเมดญี่ปุ่นแท้ๆค่ะ การมานิงาตะนะคะ นั่งชินคันเซ็นมาจากโตเกียวเพียงชั่วโมง2ชั่วโมง แต่ว่าอากาศหนาวมากๆค่ะ ทั้งหนาวกายแล้วก็หนาวใจ <laughs> สำหรับ EP ต่อไปนั้น เราจะไปอยู่ใกล้ๆที่โตเกียวสเตชันน่ะ เราจะไปบุกโอมากาเสะ 26 คำในราคาเพียงไม่ถึง 2,000 บาท